ตอนนี้น้ำหนัก 10 ล้อที่บรรทุกขึ้นมารวมทั้งรถ 18 ตันครับ น้ำหนักรถ 9 ตันกว่า สินค้าอีก 9 ตัน เป็น 18 ตันครึ่ง ตอนนี้ขึ้นม่อน ขึ้นม่อนแจ่มครับ เครื่อง 175 ตอนนี้กิโลเกียร์ 1 ครับ หรือบางคนก็เรียกหนึ่งพิเศษ คานขึ้นครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 20
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ถึงนะครับ อาจจะเป็น 15 หรือ 10 คานขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป้าหมายรออยู่ข้างหน้า ถ้าเพลาไม่ขาดนะครับ แต่น้ำหนักขนาดนี้เพลาไม่น่าขาด ถ้าเพลาขาดก็น่าจะตายโหง ทีมงานหนุนล้อเตรียม เป็นรถรุ่นเก่าเครื่องเล็กๆ
แข็งแรงดี
ถ้ารุ่นใหม่ๆ ก็ 320 240 สำหรับตัวนี้ 175 ล็อกกี้ รถของคนใจเย็น เงินน้อย <laughs> มุมกล้องอาจจะมองดูว่าไม่ชันนะครับ แต่สำหรับรถ 10 ล้อแล้ว ถือว่าใช้ได้พอสมควรแล้ว ช็อตที่ 2 ตอนนี้เป็นโล 2 อยู่ครับ เปลี่ยนเป็นโล 2 แล้ว ยังไม่ชันมาก ตรงนี้ยังไม่ชันมากครับ ลูกสตรอเบอรี่อยู่ข้างหน้าครับ ช่วงนี้ชันขึ้นมาหน่อยครับ ก็เป็นหนึ่งพิเศษแล้วครับ รถเล็กๆ อาจจะมองดูว่าเป็นเรื่องง่ายๆ แต่สำหรับรถบรรทุกก็เหนื่อยพอสมควร ดูเหมือนไม่ชันครับ
ไวโก้นี่ขึ้นดอยได้ดี
มาเป็นขบวนเลย แซงขึ้นไป ชันหรือไม่ชันลองนึกสภาพดูว่า คนงานลงไปชิงช่องเสร็จแล้วก็วิ่งตามรถทันอยู่ครับ
งานคนนั้นชื่อโคก เลยชาเลย
เราใกล้จะถึงเนินลูกสุดท้ายแล้วครับ เนินที่ผมกลัวที่สุด มันหักศอกแล้วก็ตั้งขึ้นเลย อันนี้รถเจ้าถิ่นส่งขึ้นไปแล้วครับ ส่งขึ้นไป จะตีโค้งเลยหรือชะลอ ตอนเจ้าถิ่นส่งครับ แต่เราจะไปเอาแรงที่ไหนมาส่ง น่าจะชันที่สุดแล้วสำหรับเส้นนี้ ดูนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ลงไป นี่แหละครับ ที่ผมว่าผมกลัว ชันมากๆ ฟังเสียงดู ไปได้สบายครับ โอ้ คันเร่งเหลือผ่อนไว้นิดนึง โน่นครับ ทางข้างๆ ครับ ตรงนี้ก็น่ากลัวครับ เพราะรถของบริษัทเคยมาลงหนึ่งคันครับ
เนี่ย ต้นไม้ต้นเนี้ย
ที่เบรกไว้เหรอ
เออ เนี่ย ต้นเนี้ยที่ตีไว้อะ
ตรงนี้ครับ ที่เบรกรถไว้ให้ โอ้ย เออ ชันว่ะ อ้อ มันเหยียบเสียงนั่นเว้ย
อันนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาละ
พ้นด่านนี้ได้ก็โอเคแล้ว
อันนี้ชื่อไอ้โค้กนะครับ เดินขึ้นมา ตอนนี้ขึ้นรถละ ขี้อายด้วย ชื่อไอ้โค้ก
เจ้าหน้าที่หนุนล้ออะ ทีมงานหนุนล้อเราเพียบ โอ้ เบาๆ ครับน้อง
ปากสาม
จะถึงม่อนม่วนแล้วครับ โอ้ 6 กิโลนี่ครับ วิ่งกันเป็นชั่วโมง อันนี้เกรดดีหน่อย อันนี้ยังไม่คัด สตรอเบอรี่ นี่ครับ ท่านอนที่จริงใจมาก ม่อนเซ้ง นี่ม่อนมวย อันนี้ค่ายมวยครับ สนามมวย พักรถสักนิดนึง
ให้ไปดูตลอดกัน
แล้วสุดท้าย น่าจะชันที่สุดละ มาถึงแล้วครับหน้าไซต์งาน ตรงนู้นคือม่อนแจ่มครับ ไฮไลท์ของม่อนแจ่มก็คือรถโครงการหลวง นู่นเลยครับ สองคัน นี่เจ้าของบ้าน นี่ครับ ไซต์งานที่เราจะมาวาง ยาวไปนู่น ยาวไปนู่น มันจะคุ้มค่าน้ำมันไหมเนี่ย นี่ครับนักท่องเที่ยวกลับไปแล้วหนึ่งคัน ตรงนี้ม่อนแจ่ม ตรงนู้นม่อนตะวัน ทางซ้ายมือนั่นเป็นม่อนวิวงาม นู่นแหละครับ ข้างล่างนู่นแหละที่เราลุยขึ้นมา